พระนางมาริกานี่สร้างบุญดีขนาดไหนกรรมดีขนาดไหน นั่นแหละ ทำบุญกับพระพุทธเจ้าได้คณะสงฆ์นู่นนะ ตั้งห้าร้อยรูปนะ เป็นบุญใหญ่ผู้หญิงทำพุทธกาลพุทธันดรหนึ่งต้องมีผู้หญิงทำ ปานนั้น ก็ยังหลีกลี่หนีจากนรกไม่ได้ ด้วยการโกหกพระสวามีแค่นั้นเอง ก็ยังไม่ตกนรกอยู่เจ็ดวัน นั่นพิจารณาดูที่ แค่นี้นี่เราทำบุญอะไรไว้มากเลยเหรอ จึงจะ ลอยนวล ไม่สามารถตกนรกได้ เธอเป็นอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันหรือไง จะต้องเข้าใจด้วย ยกเว้นพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันเท่านั้นที่ไม่ตกนรก หรือใครจะค้านอีกนั่นน่ะ สร้างบารมีเป็นพระโพธิญาณก็ต้องตกนรกจนโน่นได้ พุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง นั่นแหละ ไม่ตกนรกอีกแต่เกิดเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน ใหญ่สุดเท่าเท่าช้างเล็กสุดเท่านกกระจาบ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน มันก็เลี่ยงกันทุกคนนะลูกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้พิเศษนี่ ก็เห็นไหมล่ะอยู่ในนรกนี่ก็มีแต่พระเถรเนนจีบาสิกาที่บ้าบ้าบอบอกันที่ปฏิบัติผิดทาง ที่ทำลายหลักธรรมหรือไหนจริงทุกวันนี้เต็มอยู่ในนรกนั่นน่ะ คิดว่าจะรอดหรือที่พากันปฏิบัติกันอยู่นี่นะ หลวงพ่อจะถามอ่ะ มีหูทิพตาทิพหรือไงที่ทราบว่าพวกเธอไปนรกเอ้ยไปสวรรค์ ไปสุคติ อ้าวถ้าพูดอย่างนี้หลวงพ่อน้อยมีหูทิพตาทิพด้วยไงไม่ได้มีแต่พูดถึงตามกรรมตามธรรมตามวินัยตามกรรมนั่นๆน่ะ ที่พระเจ้าทรงบัญญัติยกเว้นพระโสดาบันเท่านั้นที่ไม่ตกนรกนั่น พวกเธอเป็นพระโสดาบันเหรอ ถ้าเป็นพระโสดาบันทำไมจึงทำลายหลักพระวินัยอยู่แม้แต่เล็กน้อยก็ยังเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่รักษา ฮะ พระโสดาบันเหรอใช้โทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ พระโสดาบันเหรอขุดดินดาหญ้าผ้าของเขียว พระพูดถึงพระที่บวชมานั่นน่ะพระโสดาบันเหรอจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง เล่นหุ้นเล่นแชร์ เล่นบ้องไฟเล่นการพนัน ขับรถเล่น การที่ไม่สมควรโลกวาชาโลกติเตียน มีเหลือในพระโสดาบัน พระโสดาบันได้มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นไม่เห็นว่าพระอานนท์ทำอ่ะไม่เห็นว่าพระอานนท์สึก หรือเคยจะค้าน นั่นเหตุผลน่ะมันพร้อมพร้อมพร้อมหมดนะลูกนะ ไม่เห็นนี่ว่าพระโสดาบันทำชั่วอีก เพราะเพราะพระโสดาพระโสดาบันไม่ได้รักใครอีกแล้วไม่ได้เทิดทูนใครอีกแล้วไม่ได้เคารพใครอีกแล้วนอกจากพระพุทธเจ้านั่น ยอมตาย เอาชีวิตแลกเหมือนพระอานนท์ นั่นแหละพระโสดาบัน มันจะว่ายังไง เออยกเว้นฆราวาสญาติโยม ก็ยังมีลูกมีผัวมีเมีย เป็นธรรมดาธรรมชาติแต่ก็ไม่เห็นว่าพระโสดาบัน ไปนับถือศาสนาอื่น เมียนพระนางวิสาขาก็ไม่เห็นไม่ว่าไปกราบฤาษีชีไปกับพระยาครุฑพญานาค เห็นไหมล่ะ ขนาดอุปถากพ่อผัวอยู่นี่พระโสดาบันนี่ พวกจีเปลือยพวกอะไรมาพระนางก็ยังไม่พระนาง ก็ไม่เห็นว่า ไปกราบไปไหว้พวกลัทธิพวกจีเปลือยหรือพวกลัทธิอื่น นั่น พระนางวิสาขาดูที่นี่พระโสดาบัน พระคุณเจ้าหรือพระผู้มาบิณฑบาต พ่อผัวไม่ใช่บาตร พระนางวิสาขาก็ยัง น้อมกายด้วยความเคารพอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตที่อื่น ว่าผู้เป็นพ่อผัวกำลังกินของเก่าอยู่นี่แหละเห็นไหมล่ะ หรืออะไรมาค้านกันลูก ถ้าไม่เอาตำราออกมาแสดงแล้วจะเอาอะไรมาแสดงอ่ะ เป็นผู้วิเศษกันหรือไง ฮะ แล้วจะเอาอะไรมาสอนโลกสอนสงสารเขาล่ะ ฮะเอาคุณงามความดีจากไหนมาสอนน่ะ เอาหลักคำสอนจากไหนมาสอนถ้าไม่เอาหลักคำสอนจากหลักคำสอนที่อยู่ในพระไตรปิฎก หรือยังไงอ่ะ หลักคำสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่นี่คงเส้นคงวาอยู่เนี่ย เรียนกันทุกคนนี่พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกก็เรียนกันอยู่นี่ เป็นผู้วิเศษได้ไงจึงจะเอาทิฏฐิมานะ เอาการปรุงการแต่งเอาความ รู้สึกในคิดของตัวเองมาสอน และอวดอุตริมนุสธรรมว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐงั้นเลย และจะไม่ให้ตกนรกได้ยังไงหลวงปู่ก็จะถามคืนพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปนั่นแหละ หรือจะเอายังไงอ่ะ นรกก็มีแต่นี่แหละมีแต่พวกพระนี่แหละเยอะที่สุด เคยไปเที่ยวนรกหลุมที่พระตกเยอะๆเหมือนหลวงปู่ไหมล่ะ เคยไปไหมล่ะ ถ้าเคยไปจริงๆจังก็ไม่กล้าทำชั่วด้วยประการทั้งปวงนะ ไม่กล้าหรอกถ้าเคยไปจริงๆยกเว้นไปด้วยการอวดอุตริ นั่นเรื่องของเรื่องมัน หลวงปู่ไปมาแล้วแต่เป็นฆราวาสโน่นน่ะ ก็มีแต่พระเถรเนนชีบาสิกาพากันดิ้นกระเดี่ยวก็เตียวกระเดี่ยวร้องโอดโอยหอนอยู่นั่นน่ะ สมน้ำหน้าไหมล่ะ ตราบใดที่จิตยังไม่เข้าสู่ คุณพระรัตนตรัยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระโสดาบันอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ย่อมที่จะตกนรกหมกไหม หลวงปู่ไม่เห็นพระโสดาบันที่จะบอกว่าเคารพ เครื่องรางของขลัง หรือยังไง เห็นไหมล่ะหลวงปู่ล่าเขมมปโตวัดภูเจ้าก็ องค์ท่านเทศไว้อย่างเข้มข้น เทศตั้งแต่หลวงปู่โน่นหลวงปู่เสาโน่นต้นเทศตั้งแต่แต่หลวงปู่มั่นพุทธิโตโน่นน่ะ เห็นไหมล่ะ ภูมิของพระโสดาบันมีอยู่นะ ภูมิของพระโสดาบัน จักไม่ถือเวทมนต์กลคาถาใดๆไม่กราบไหว้พูดผีปีศาจพญาครุฑพญานาค เห็นไหมล่ะ ไม่ถือเครื่องรางของขลังไม่ถือเลิกละยามว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ ภูมิของพระโสดาบันถือแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น เห็นไหมล่ะ พี่นานะที่ นี่คือภูมิของพระโสดาบัน จะว่ายังไงอ่ะ คนดูทีเดี๋ยวจะว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้ที่ประมาทจากเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์อีก หรือจะเอายังไงมาเทศโปรดสอนกันมาสอนกันมาเทศโปรดกันนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปว่า พ่อลูกศิษย์ลูกหาเขายังไม่บรรลุถึงขั้นระดับนั้น แต่หลวงปู่เสียดายว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขาให้ลูกจูงจมูก นี่เรื่องของเรื่องมันนะ ที่เราก็คิดให้เป็นฆราวาสนะ พ่อแม่น่าจะเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกสอนลูกเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ทำไมต้องให้ลูกสอนพ่อแม่เราคิดของเราเราก็เลยท้อ นี่นะเราพอเราเห็นนรกเห็นสวรรค์ไปฆราวาสนู่นขอท่านพระยายมมาบวชเดี๋ยวว่าไง เราพูดเราก็พูดตามความเป็นจริงที่เรารู้เราเห็นมาจะว่าไง พอเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราอุตริอีกใครอุตริ ถ้าหลวงปู่อวดอุตริหลวงปู่ก็ทำเครื่องรางของขลังขายเลยสิ พอหลวงปู่ไม่กล้าทำเพราะหลวงปู่หลวงปู่เห็นนรกมาแล้ว หลวงปู่ก็จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองมคารวะญาติโยมแล้วสิเหมือนหมู่เหมือนคณะเหมือนครูบาอาจารย์แล้วที่ หรือเจ้ายังไงล่ะ ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงนั่นแหละ ก็เพราะว่าหลวงปู่เห็นนรก เห็นพระที่ไปตกนรกถาม อุบุพกรรมวิบากกรรมของสัตว์นรกขุมนี้ว่าทำไมพระต้องตกนรก นี่ ผู้ที่อยู่ในนรกก็พูดให้ฟัง ว่าพระที่มาตกนรกนี้ เป็นพระที่ ไม่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย พระที่ศีลขาดศีลทะลุ ศีลวิบัติ จึงมาตกนรกขุมนี้ พระจับจ่ายใช้สอยเงินทอง พระขุดดินดายา พระผ้าของเขียว พระเล่นการพนัน พระเล่นบ้องฟืนบ้องไฟกลุ่มนี้ก็คือลงไปนั่นหมด พระใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปแนบหูเอาแซดหาผู้สาว โทรหาอุบาสกองโทโทรหาอุบาสิกาสาวสาวสวยๆพอที่จะได้พูดเกี่ยววาราศีเขานั่นนั่นเรื่องของเรื่องมันนะ มันก็ไปจมในนั้น อาจจะว่ายังไงล่ะ ไฟก็ข้อไฟก็เผาก็ร้องโอดโอยโหยหวนมันร้อนร้อนเพราะตัวเองเป็นคนทำนะ สมน้ำหน้าไหมล่ะ ออกจากนรกขุมนั้นปั๊บ ก็มาพักอีกนรกขุมหนึ่ง นรกขุมนั้นมีแต่โครงกระดูกเหมือนจะโครงกระดูกเหมือนหนังหุ้มกระดูก ก็ต้องมากิน ขี้กินเยี่ยวตัวเองกินมูด ใช่ว่ากินเยี่ยวตัวเองก็มันก็ไม่มีเยี่ยวไม่มีขี้ เพราะว่ามันมีแต่ร่าง เหมือนกับหนังหุ้มโครงกระดูกไว้ กินของเน่าของเหม็นอยู่อย่างนั้น กินเข้าไปก็ไหลออกกินเข้าไปก็ไหลออกหิวอยู่อย่างนั้น ร้องโอดโอยโหยหวน ด้วยความทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นจะว่าไงอ่ะ นั่นความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นหลวงปู่ก็ทำชั่วเหมือนหมู่เลยสิ จะมาค้านทำความวินัยเป็นศาสดาเองเป็นผู้วิเศษกันเลยไงหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมก็จะถามคืนนั่นนะที่ประมาทจาบจ้วงผมนั่น ว่าผมว่าหมู่ว่าพวกว่าคณะ ผมเอาธรรมเอาวินัยออกแสดงด้วยความเคารพในศาสดาสมณโคดมพุทธเจ้า น่าจะพากันดีอกดีใจพร้อมเพียงใจกัน รวมกันเป็นพลัง เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน กับหาเรื่องเขาราวกันมันถูกต้องเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน